I couldn't wait for you to come and clear the cupboards.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม LikeNow นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับคุซันนะฮะนี่มันคือคุซัน อ่าคุซัน shiny นะครับได้จากอ่าไอ ขนมเค้กนะครับนี่ล่าเค้กนะแล้วก็เติมนะฮะบัตรพรีเมียมนะครับ ซึ่งมันต้องปลดที่เลเวลห้าสิบนะซึ่งผมก็เต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะได้ไอไอตัวบนเนี่ยก็เป็นคุซันเหมือนกันครับแต่เป็นตัวล่างล่างปกตินะครับซึ่งผมเอาไปให้ไอเซนกินไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันล่างก็จะเป็น shiny นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัวนี้จะเป็นยังไงนะก็มารับชมกันเลยนะครับ คุซันนะครับอยู่ค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็วางตรงนี้ไปได้เลยนะ วงมันใหญ่อยู่นะครับยี่สิบสาม อันนี้ตีติดแช่แข็งนะครับ ระวังมันไปทับกับพวกโกโจหรือว่าโจทาโร่นะครับเพราะว่ามันสถานะเดียวกันเลย นะถ้าใครมีตัวไหนนะดูดูเพื่อนก่อนนะครับอย่าไปวางทับกันนะไม่งั้นมันจะ มันจะทับกันหมดนะตีไม่ติดนะ แต่มันตีช้านะครับเนี่ยอยู่ที่ cooldown นี่ สิบสี่จุดห้า วิเลยนะครับ ไอ้วางครั้งแรกเนี่ย damage อยู่ที่ ห้าพันหนึ่ง นะครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสี่ อันนี้ผมเลเวลเก้าสิบเจ็ด ปลาหอกน้ำแข็งนะ ตีช้ามากเดี๋ยวผมวางตัวอื่นกันไว้ก่อน บ้านระเบิด อ่าท่าต่อไปนะครับเป็นท่าบีกนะครับ จะเป็นแนวตรงนะครับ อ๋อปล่อยนกออกไปนั่นเองนะครับปล่อยนกแช่แข็งออกไป นี่ปล่อยนกแช่แข็งเป็นแนวตรงนะเนี่ย ท่าต่อไปนะครับเป็นไอเอทนะครับจะเป็นวง เอ โอ อี เลยครับนี่ทีเดียวหายหมดเลย แช่ทั้งวงเลยนะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะโอ้แรงมาก อ่า up ไปไป up ไป อ่าเต็มแล้วนะครับ ถ้าเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยน่าจะเกือบแสนได้นะครับเนี่ย แช่แข็งเป็น เอ โอ อี นะครับแต่ว่าไม่โดนตัวบินนะมันไม่มีตัวบินนะ นะไม่มีครับโดนแค่ตัวพื้นนะครับตัวบินไม่โดนนะครับ cooldown สิบสี่จุดห้า วินะครับระยะ สามสิบเอ็ดจุดหก นะถือว่าใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยทั้งวงเลยเนี่ยนี่ถึงหน้าแอตตาเลยนะเนี่ยอ่า พุซันวางได้กี่ตัวไหนดูซิโอ้วางได้สี่ตัวเลยเหรอ สี่หรือห้าเอาสี่นะครับโอ้วางได้เยอะอยู่เลยเนี่ย อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วกดหัวใจให้ด้วยนะครับผม ท่าที่สวยมากนะ ไอ เอท เป็น wave มาเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย